ครับสวัสดีครับนะครับ แนวคิดการพัฒนาของ กระทรวงอวเนี่ย ที่ได้มิติ การพัฒนา โดยมีวิสัยทัศน์ที่ที่กว้างไกลในขณะนี้ โดยใช้เครือข่ายของมหาลัย ที่มีที่ตั้งในส่วนภูมิภาคเนี่ยให้มาช่วยร่วมกันพัฒนาพื้นที่ โดยใช้ศักยภาพของ ของอาจารย์ในมหาลัย ได้สร้างประโยชน์ก็คือการสร้างมูลค่า ให้เกิดประโยชน์กับประชาชนในพื้นที่ก็ผมคิดว่าโครงการหลายโครงการขณะนี้โดยเฉพาะ การที่ให้อาจารย์เนี่ยเข้าไป ใช้ศักยภาพเนี่ยในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทางสาขาทางด้าน เกษตรก็ดี ทางด้านวิศวกรรมก็ดีหรือทางด้านการท่องเที่ยวก็ดีหรืออีกหลายๆอย่างสิ่งเหล่านี้ ก็ผมคิดว่า ประชาชนจะมีความรู้สึกว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ประชาชนสัมผัสได้